ข่อยไปพอเขาเจ้าขายหมกหน่อไม้ข่อยกินฮอดเจ้าไร หมกหน่อไม้แซ่บแซ่บ
คือบ่คิดฮอดผู้อื่น
เอา
ครูชินจัง เจ้าคิดหยังกับบ่าวก้องอยู่บ่นี่เจ้าคือเว้าแนวนี้บ่าวก้อง ความน่ารักของอ้ายน้องสองคนนี้ค่ะ ขาดน้องยูริคนหนึ่งแฮ่งเว้าแต่หาเขาคิดนำเนาะพี่น้องสำหรับสองอ้ายน้องคู่นี้ก็น่าฮักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ครูชินจังเพิ่นไปกิน ข้าวอยู่ร้านอาหารบ่าวก้องเพิ่นก็บ่ได้ไปนำเนาะ ครูชินจังเห็น หมกหน่อไม้บ่พี่น้อง เพิ่นก็คิดฮอดอ้ายเพิ่นเพิ่นก็เลยเว้าขึ้นมา บ่าวก้องเพิ่นก็เลยว่า ผู้อื่นมีตั้งหลวงตั้งหลาย เป็นหยังคือบ่คิดฮอดคือคิดฮอดแต่ข้อย ก็เว้าแนวนี้ติล่ะพี่น้อง คนเขาจั่งได้คิดกัน เดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะความน่ารักของ อ้ายน้องคู่นี้ ขาดน้องยูริอีกคนหนึ่งครบทีมเลย แต่ว่า สไตล์น้องยูริก็คือสินั่งหัวเราะขำอ้ายอย่างเดียวล่ะค่ะ
เออเนี่ย เพิ่นว่าเฮาบ่ส่วนไปกินข้าวว่าซั่นเจ้าของหลับบ่ตื่นปลุกจังได๋ล่ะก็แล้ว ปลุกจังได๋ล่ะก็แล้วบ่ยอมตื่นจักเที่ย
อันไหน เดี๋ยวไปนี่กัน
เออ
กับผมบ่เตือนแล้วของคนจากนอนน้ำมือว่างเนาะกัน
โอ้ยข่อยไปพอเขาเจ้าขายหมกหน่อไม้ข่อยกินฮอดเจ้าไร หมกหน่อไม้แซ่บแซ่บ
คือบ่คิดฮอดผู้อื่น
แล้ว เอา ก็เห็นเจ้ามากินหมกหน่อไม้เจ้าจะหลงเจ้าของมานั่นกะสิว่าเฮากินฮอดเจ้าของกะสิว่าเฮาอย่างเนี้ยโอ้ย
มาคิดฮอดข่อยหยังกระดอกกระเดี่ยเนี่ย
ข่อยเห็น เอาก็ข่อยเห็นเจ้ากินหมกหน่อไม้ดีแหม พี่น้องเขาเห็นหมกหน่อไม้แล้วเขาบาด ใหญ่ไปกินน้ำมันว่ามากินฮอดอย่างแต่ข่อยกะสิหลงเจ้าของว่าเฮากินฮอดเพิ่นคักเด้เนาะ ไม่ใช่ของเอ้ยเนาะ
คนนอนบ่ตื่นเนาะ
เจ้าไปใส่เจ้าจะคอยนอนมาตื่น
เอาคือครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีป้าป๋าบด
สวัสดีครับพี่ดองครับ ครับ
ป้าข้างนอกกันเงียบเราไม่บดข้างนอกเมื่อกี้มีเพลง เหลืออยู่สองแม่เล่าเพราะว่าน้องยูรีอยู่ขอนแก่นนี่เขาเจ้าเนี่ย เอาบ่
นี่หลังนั่นไม่แข็ง
ไอเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์พญากล้องว่ามีความรู้สึกจังไดแน่ที่ว่าได้มาโอ้ยมันสิโตกมันสิโตกมันสิโตก
แม่ มีความรู้สึกอย่างไรแน่กับความรักใหม่ครั้งนี้
เศร้าแน่หนี
อะไรตัวได้ใส่
เพจโตเกียวครับ
เห็ดใหญ่บ่
แมนเพจใหญ่ครับ มีความรู้สึกจังไดแน่ครับดีใจบ่
ต้องเปิดบ้านมาสั่นหนู
โอ้ย ที่ว่าแบบอันดีใจบ่ได้กลับมาแสดงอยู่หม่องเก่าเป็นรอบที่สองแล้วร้านอีสานกันเวลาเพิ่นเอาพญาบนนั่นก็เป็นเสียงแกะ
นั่งไหนนั่งโดนแล้วพ่อใหญ่นี่เรากินเอียง
เดี๋ยว
ออกมาแล้ว
ยังก็เอาไม่ว่ายังก็
ของมัก ข่อยว่าถามเจ้าแล้วถามแล้วก็จำว่าได้ภาษาถามสนิทไปยังจำว่าได้มันกับว่าเป็นของความยังที่ยาวขนาดนั้น
ต้องคิดฮอดแล้วเนาะแต่โอ้ย
จะกินหอดเราไปนะ
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อว่าซั่น เออ
เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งกันบรรยากาศภายในแต่ว่าตอนนี้ให้อาจารย์นักดนตรีเพิ่นนั่นเตรียมเครื่องดนตรีก่อน ให้เพิ่นเตรียมให้เพิ่นนั่นลงแบกลง blocking ไงมันนั่นเรียบร้อยก่อนพี่น้องได้สิพาเขาไปบรรยากาศนะครับเพราะว่า
ไอ้บล็อกกิ้งนี่เหมือนบล็อกเฮ็ดบ้านบล็อก
แมนครับบอกคือกัน
อินบล็อก
แมน
บอกกินบอก
พี่น้องก็อย่าเบื่อเด้อก็อย่าว่าไม่เห็นตาหนาสองคนนี้แท้เมื่อกี้เขาไปแล้วทีมแดนเซอร์ก็จะกินเขาอยู่
ก็อยากเห็นความเหมาะสม
แมน
โอ้ ไม่ปวด
ข้าเจ้าอัน กินเขาอยู่
แต่ไม่ใช่ตำรวจ
เขาไปห้านไปสัมผัสข้าเจ้าข้าเจ้าบ่เว้าน้ำค่ากับเขาบ่ไปน้ำกันสิว่าทั้งกินทั้งเว้าบ่สุภาพก็สิว่าจังซี่ก็เลยให้ข้าเจ้ากินเขาจะเข้าก่อนพรุ่งนี้แสดงที่ โรงเบียร์เยอรมันพระราม9แม่นบ่อยบท
พระรามสาม
สุวรรณภูมิเหมือน
เอามือสุวรรณภูมิเนี่ยพี่น้อง
สุวรรณภูมิเนี่ยมือน่ะ สุวรรณภูมิครับมืออื่นแสงจันทร์ อารมณ์เดียวกันครับพี่
อารมณ์เดียวกับผีเลยคู่ อยู่พัทยาคือกันจะติดตามเย็นนี้ต้องมานะครับ เอานั่งคู่กันโอ้
ตอนนี้อยู่ร้าน
หลานนี่ยังครับ
สารการเวลา
เมื่อคืนนี่ไปอ่านภาษาอังกฤษอะไรก็ไปว่า
อ่า
พัดนี่ยังก็
ไม่ก็พัดทิน
พัดที่ ไม่ใช่กล่องไปอ่านไม่ใช่กล่องไปอ่านนั่นไปพัทยาว่าพัดถิ่นมาซะนี่น้องเมื่อคืน
ล่าสุดเป็นไทยแลนด์
พัดทิน ขั้นว่าเถือกับว่าหัวนี่พี่น้อง
เห็นบ่
เนี่ย
พูดช้าๆหน่อยค่ะฟังไม่ทันโอเคครับ
จริงๆนะกับพ่อหูอีดี
พูดไทยค่ะคุณชินจังโอเคครับเดี๋ยวผมจะ
คิดฮอดเด้ว่าท่านทอมมี่ว่า
พูดไทย
เดี๋ยวไปเอาเขามากินก่อนหิว
อ๋อพี่ต้อมมี่
พี่ทอมมี่สวัสดีครับสุขสันต์วันเกิดนะครับผมพี่ทอมมี่
โอเคครับพี่โบ๊ท
หมอลำที่รอที่สุดในประเทศไทยเองนี่ ทอมมี่
ครับ แมนครับ พี่ทอมมี่เมื่อก่อนนี่มันก็มาขับรถตู้ให้เฮานี่แหล้วเนาะพี่ทอมมี่ซูเฟอร์คน
เพิ่นเกิดในบ้านร้านอีสานการเวลาในพ่ออีมันบอก
แมนมาอยู่ที่ว่าเขารถดับมันเด้
เออนั่นแหละร้านนี้บอกว่า
แมนล่ะนี่แหละที่
ร้านนี้ละรถดับ
แมนเขามาเราเลย
มารอดแล้วนะ
รถตู้ดับได้อยู่รถได้กินหมกหมูน้ำจะได้เป็นตำนาน
รอดแล้ว มารอดแล้ว นี่
พูดไทยเนี่ยเบากล้อง
สวัสดีพี่ออฟ้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาหน่อย
ว่าพี่ยังอีกวันเนี่ยใครคือว่าทะเลว่ายังพูดได้อยู่ ว่าอยู่คือตาเยิ้ม
ก็สิว่าเยี่ยมผมว่าได้กินอะไรเลยเนี่ย
แกเป็นคนอย่างนี้นะครับพี่ก้องแกเป็นคนที่แบบว่า
แบบได้บอกดีๆที่เขาก็หยุมเจ้านี้
<laughs> พ่อแมนแล้วเป็นคนที่ว่า
บ่คือหยัง
ไม่ยังบอท่านไหนบอกอีหยังอยู่พี่ก้องแกเป็นคนที่แบบเหมือนเมาอยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆคือแกไม่ได้ดื่ม character แก character พี่ก้องนี่ก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาพูดเวลาการแสดงเนี่ยแกจะเหมือนคนที่เมาอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนที่กินเหล้าอยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วแกก็ ไม่ได้
บ่ได้กินบ่ได้กิน
แมนแกกับว่าใดนั่น ใจจ้าจบ อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ๋อเพิ่นว่านี่ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับจินไอ้ก้องน้องโอ้พี่น้องเยจินเยจินเถามัน คันเจผมจินกับพี่ก้องนี่ให้ผมไป กระโดดน้ำทะเลให้ปลาตอดซะ
จะกินหยังเขาเป็นแฟนกันแล้วค่ะ
เราเป็น อย่างนี้
เราเป็น คนหรือเราเว้า นี่อย่างเนี่ย เราเป็นคนหรือเราบ่เป็นคนเว้าดีๆเด้อน้องฮ่าฮ่า ก้องตาหวาน
ในผมตาหน่อยครับผมตาเย็น
มาเที่ยวพัทยาเมื่อวานนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่พี่ก้องมาพัทยา พี่ก้องก็เลยเห็นคนยืนอยู่บนถนนแล้วก็ยืนอยู่บนอยู่ตามกกไม้พี่ก้องก็เลยบอกว่า
กกไม้ยื้อ
ต้นไม้พี่ก้อง <laughs> ก็เลยบอกว่าเขามารอรถเหรอสันว่าขอเนี่ยบอกเล่าสักข่อยเก็บกกลีนแห้ง
ว่า
ไอ้กองแล้วเห็นคนนั่น ไปยืนนั่น
คนที่พูดแบบนี้ อย่างนี้
คนพูดแบบนี้แหละรักจริงโอ้ย
ไม่พี่
บอสโนตอีสานนครศิลป์ มาแล้วล่าสุด ไอ้กองแล้วเห็นคนนั่นเห็นผู้หญิงเห็นคนยืนอยู่
ผมก็แปลกใจนะเอ้าเขาจะมาถามผู้ใดก็จะว่าขึ้นทางกันเรียกแท็กซี่บอสเนาะ
น้ำหาด แค่เจ้ามาถ่ายคือรถบอเขาเจ้าคือบอนั่นแน่สันพญายกอง
ก็จะมาท่าขาขึ้นแท็กซี่ว่าวะ
แมนเอาอีพี่สิมาฮอนนี่เขาค่ายทหารนี่เตรียมตัวเตรียมใจไปเตรียมตัวเตรียมใจสิกระโดดหอไป
ก็เดิน
คิดว่าเจ้าของสิตื่นเต้นบ่
ครั้งนี้ผมเคยกระโดดจังเชียว
โอ้ย
เข้าค่ายเสือ3 เมตรก็ยังขาสั่นระดับอยู่
น่ารักทั้งหมดเลยค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้อครับพี่น้องสุขุสุคนเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิกนะครับผมมือนี้มาเล่นอยู่อีสานการเวลานะฮะ
เป็นรอบที่สองแล้วอันนี้ขออนุญาตเรากันเป็นครั้งที่สองที่เรามาแสดงอยู่ที่นี่
แมน แมนแล้ว
เป็นครั้งที่สองแล้ว